ค่ะกลับเข้ามาติดตามรายการกันต่อนะคะพระเครื่องสุวรรณภูมิโดยอาจารย์รันมรดกไทยนะคะในช่วงนี้อย่าลืมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้กับทีมงานแล้วก็อาจารย์รันด้วยนะคะ
ครับ อืม ครับ
อ่า
วันนี้จะมาพูดถึงเหรียญดวงนะครับ เหรียญดวง ดวงเหรียญดวงด้านหลังเนี่ยก็คือดวงของหลวงปู่ดู่เองนะครับ เหรียญรุ่นนี้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก
ค่ะ
นะ ก็ถือว่าเป็นเหรียญหลักยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ของหลวงปู่ดู่นะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องถามว่ามีเก๊ไหมนะครับ
ค่ะ
เก๊มหาศาลนะครับ
ค่ะ
นะ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรูปไข่นะครับ หูในตัวด้านหน้านะครับ มีรูปหลวงปู่นะครึ่งองค์นะครับ ด้านหน้าประกอบด้วย อักขระภาษาไทยนะครับ เขียนไว้พุทธังสรณังคัจฉามิ
ค่ะ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามินะครับ แล้วด้านล่างก็จะมีนามของหลวงปู่พระพรหมปัญโยนะครับ แล้วจะมีเลขหนึ่งตอกอยู่บน เป็นตัวนูนบริเวณสังคตินะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นยันดวงนะ ยันดวงของหลวงปู่ เสร็จแล้วเนี่ยด้านล่างภาษาไทยนะครับ ก็จะเขียนไว้วัดสแก
ค่ะ
นะ เหรียญรุ่นนี้เนี่ยเข้าไส้เหมือนกันนะ
ทำไมคะ
<coughs> เก๊ดี
อ๋อ
หน้าเก๊ดีนะครับ เก๊ดีเนื่องจากว่าปีสองหกเนี่ย ปีสองหกกับยุคปัจจุบันเทคโนโลยีมันค่อนข้างที่จะใกล้กันอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าเลินเล่ออย่าประมาท
ค่ะ
เวลาจะเช่าหานะครับ ดูด้วยความรอบคอบนะ ถามผู้รู้ผู้ชำนาญดูนะครับนะ อ่ะ ไปเริ่มกันเลยนะครับ วิธีการดูนะครับ วิธีการดูอ่ะ ดูใบหน้าก่อนนะครับนะ ดูลักษณะโครงสร้างของใบหน้า อ่ะ ใบหน้าต้องเป็นใบหน้านี้เลยนะครับ มันจะเฟกไหมอ่ะ เพราะมันมีแสงม่วงๆนะเหลือบ อืม นะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ สังเกตดูดีๆ นะ จำใบหน้าเสร็จแล้วนะครับ ดูความคมชัดของลูกตา นะครับ ตากลม ตากลมนะครับ กลมเป็นเม็ดสองฝั่งสองเม็ดเลยนะครับ
ค่ะ
เป็นเม็ดใหญ่ๆนะครับ เปลือกตานะครับ เปลือกตาเรียบๆมาเรียบๆ แต่ก็จะแฝงไปด้วยเสี้ยนขนแมวนะครับ
ค่ะ
เวลา เวลาเราสังเกต เวลาเราลงกล้องเนี่ย จะมีเสี้ยนนะครับ เสี้ยนไหลนะ ไหล ไหลลงมาแผ่วๆนะครับ
อืม
หน้าผากไม่มีเส้นหน้าผากเห็นไหมครับ นะ ไม่มีเส้นหน้าผากก็จะค่อนข้างที่จะเรียบ เห็นไหมครับ หน้าผากค่อนข้างที่จะเรียบนะครับ แต่ก็จะมีรอยเหนอะเล็กๆนะครับ จะมีรอยเหนอะเล็กๆ เห็นไหมเนี่ย รอยเหนอะเล็กๆนะครับ ปรากฏอยู่นะ หูค่อนข้างใหญ่นะครับ หูใหญ่หูหนา
ค่ะ
นะ หูหนามากนะครับ ในใบหูของท่าน หูค่อนข้างหนานะครับ มันเฟกมันเฟกน้ำยาบริเวณ เนี่ยหู ซ้ายนะครับบริเวณหูซ้าย
ค่ะ
จะมีติ่งแหลมๆเล็กๆบางๆยื่นออกมานะครับจะมีติ่งเล็กๆบางๆยื่นออกมาหนึ่งติ่ง นะครับ เนี่ยบริเวณปลายหูเนี่ยเห็นไหมครับปลายหูก็จะมีอีกสองขีดด้านในร่องหูเนี่ยเนี่ยบริเวณเนี้ย หนึ่งขีด สองขีด นะครับมีตรงนี้หนึ่งติ่งนะหนึ่งติ่งแล้วบริเวณนี้อีกสองขีด ในร่องหูนะครับเนี่ยตรงปลายหูด้านล่างนะครับ
ค่ะ
จะมีสองขีดอยู่ ไล่ตั้งแต่บ่ามาเลยนะครับไล่ตั้งแต่บ่าบริเวณนี้ จะมีลายหนามเล็กๆนะครับจะมีลายหนามเล็กๆโผล่มานะ นะครับ จะมีลายหนามโผล่ขึ้นมานะครับเนี่ยไล่ขึ้นมา บริเวณนี้เห็นไหม รอบหูก็มีนะครับเนี่ยก็จะมีลายหนามเล็กๆนะครับนี่โผล่มากระทั่งเหนือศีรษะของท่าน
อืม ค่ะ อืม
อ่า นะครับจำไว้ให้แม่นๆนะครับเนี่ย
ค่ะ
ลายหนามพวกนี้มันเป็นประกายที่เล็กมากนะครับ บางทีต้องตะแคงดูนะครับ พื้นผิวเรียบตึงเห็นไหมครับ
ค่ะ
ผิวเรียบตึงอักขระ แต่ <coughs> ละตัว อ่านได้ชัดถ้อยชัดคำนะครับพุทธังสรณังคัจฉามิอย่างเงี้ยนะครับ พระปั๊มนะครับกระแส กระแสเสี้ยนรอยยืดของโลหะนะครับโลหะเขาจะยืดเขาจะไหลเข้าหาขอบเหรียญ อ่าเพราะฉะนั้นเราจะมีกระแสเห็นไหมครับจะมีกระแส นะมีเสี้ยนนะครับวิ่งไหลเข้าหาขอบเหรียญ
ค่ะ
นะ ทอทหารกับทอธงนะครับทอทหารกับทอธงจะมีเส้นเชื่อมนะครับ เนี่ยจะมีเส้นเชื่อมเล็กๆเล็กนิดเดียว นะครับจะมีขีดหนึ่งขีดเชื่อมมานะครับ และบริเวณทอธงทอธงก็จะมีอีกสองขีดนะครับเนี่ย ขีดเล็กๆนะครับ มันเล็กมาก เห็นไหมคุณน้อยเห็นไหม
เห็นค่ะ
อ่าเล็กๆนะครับ ตัวหนังสืออ่านได้ใจความนะครับแกะเป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับบริเวณเนี้ยเดี๋ยวจะมีเห็นไหมอันนี้จะมีเงาจะมีเงาของยันนะครับยันด้านหลัง
อืม ค่ะ
นะ เหรียญรุ่นนี้มีสองบล็อกนะครับมีสองบล็อก มีบล็อกยันทะลุกับไม่ทะลุ นะทะลุกับไม่ทะลุถ้าทะลุนะครับ สังเกตได้ด้านบน จะเป็นเงาของอักขระเลขยันอยู่ด้านหลัง นะ
อืม
แล้วก็ทะลุมานี่นะครับเห็นไหมครับอันนี้เขาเรียกว่ายันทะลุ เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังจะเป็นขมวดก้นหอยแบบนี้นะครับ
อืม ใช่ ๆ
นะตัวหนังสือนะครับเนี่ยอ่านได้ใจความนี่น่าจะเป็นตัวหน้านั่นไงเนี่ยครับ ช่องว่างระหว่างหูกับหูเหรียญกับเหรียญนะครับ อ่ะจะมีขีดเห็นไหมครับ
ค่ะ
หนึ่งขีดสองขีดนะจะมีขีดคมๆอยู่ตรงกลางเลยนะครับพอเห็นอยู่เนาะ
เห็นค่ะ
นะ <coughs> นะครับจำไว้นะครับขีดคมๆเนี่ยหนึ่งขีดถัดมาอีกหนึ่งขีดนะครับเห็นรุ่นนี้ตำหนิค่อนข้างน้อยเพราะว่าพื้นเขาเนี่ยเรียบการแกะบล็อกนะครับแกะแบบไม่ได้ลงแสงลงเงานะครับ
ค่ะ
บริเวณพื้นบริเวณจีวรอะไรอย่างเงี้ยสังคตินะครับนะอันนี้เป็นบริเวณสังคติเลขหนึ่งนะครับคมชัดลึกเช่นเดียวกันตัวหนังสือคมชัดลึกเหมือนกันนะครับจีวรคมนะครับจีวรคมคมทุกมิติบริเวณนี้จะมีเส้นแซมนะครับ
ค่ะ
ข้างด้านบนด้านข้างอย่างเงี้ยก็จะมีเส้นแตกเล็กๆบางๆนะครับแผ่วๆอ่านี่ประกายเสี้ยนนะครับไหลเข้าหาขอบเหรียญนะขอบยกตั้งค่อนข้างสูงนะครับขอบด้านนอกเห็นไหม
ค่ะ
นะขอบนอกจะยกสูงนะครับเก๊มันจะเบลอๆตื้นๆนิดหนึ่งแต่ก็ไม่ตื้นมากนะ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะใกล้เคียงถือว่าใกล้เคียงนะครับด้านหลัง
ค่ะ
<coughs> ด้านหลังมาดูหูเหรียญก่อนนะครับการเจาะหูเหรียญเหรียญหูปลิ้นเพียงเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ
นะปลิ้นเพียงเล็กน้อยนะครับคีบเนื้อเกินเห็นไหมครับเนี่ยบริเวณซ้ายมือเราก็จะมีครีบเนื้อเกินบริเวณใกล้ๆห่วงนะครับและที่สำคัญร่องนะครับนี่จะมีร่องจมลงไปอยู่บริเวณนี้นะครับนะนี่เฉพาะบล็อกทะลุนะแล้วฝั่งนี้ก็จะมีนะครับฝั่งนี้ก็จะมีเนื้อเกินเป็นคีบล้นออกมานะครับด้านหลังเนี่ยพื้นเหรียญเนี่ยจะมีลักษณะเป็นคล้ายๆรอยเหนอะเห็นไหม
อืม
ผิวเขาจะขรุขระนะครับ
ค่ะ
พื้นทั่วไปผิวขรุขระนะครับนะแต่แฝงไว้แฝงไว้ด้วยความคมนะครับนะของเก๊เนี่ยมันจะเบลอหลุมพวกนี้มันจะไม่คมนะครับนะที่เป็นผิวเนอะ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 แบบเนี้ยนะครับดูหูเหรียญดูร่องเสร็จแล้วดูพื้นเสร็จแล้วนะครับทีนี้มาดูลักษณะของตัวยันตัวยันนะครับตัวยันจะเป็นตัวตอกจมลงไปนะครับจะเป็นกล่องอ่าจะเป็นกล่องคล้ายๆกล่องไม้ขีดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพื้นนะครับพื้นโดยทั่วไปเนี่ยจะมีเสี้ยนนะครับจะมีประกายเสี้ยนเล็กๆอยู่ตามร่อง เขาจะมีเสี้ยนนะครับจะมีเสี้ยนอยู่ในร่องทุกร่องเลย นะครับทุกตัวอักษรจะมีเสี้ยนเล็กๆเล็กๆเล็กๆนะครับ ดูความคมชัดจำความคมชัดไว้นะครับเนี่ยตัวนะเห็นไหมครับตัวนะเนี่ยมันทะลุทะลุมายันด้านหน้าเลย นะครับเนี่ย ทะลุมาเนี่ยเขาก็เป็นเงา อ่าเป็นเงารูปตัวนะนะครับเห็นไหมนี่เขาเรียกยันทะลุด้านบนนะครับด้านบนเนี่ยตรงปลายอุณาโลมเนี่ยนะครับ ปลายอุณาโลมก็จะมาทะลุบริเวณนี้นะครับ นี่ ถัดมาก็จะเป็นตัวยันทะลุมานะครับเห็นเห็นประกายเสี้ยนไหม
ค่ะ
เนี่ยเล็กๆนะครับ เสร็จแล้วมาดูตัวตัดนะครับตัวตัด ลักษณะของตัวตัดด้านข้างนะครับ <coughs> การลงมีดไม่ค่อยปรากฏรอยครูดนะครับเห็นไหมครับจะมีลักษณะ
อืม ค่ะ
เป็นฟันเฟืองฟันเฟืองเพียงเล็กน้อยนะครับ ค่อนข้างที่จะเรียบนะครับอันนี้คือตัวตัด จะไม่ปรากฏลายเส้นนะครับลายเส้นเป็นฟันเฟืองมีให้เห็นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ
ค่ะอาจารย์
จุดใจตั้งนะครับจุดใจตั้งจับเหรียญมาเลย แถวแถวคำว่า ธัมมังสรณังคัจฉามินะครับ บริเวณนี้ แถวแถวบริเวณนี้นะครับ ดูตัวตัด ฟืบ ปรับโฟกัสนิดนึง บริเวณนี้นะครับจะมีสองขีด มองเห็นไหม
ค่ะอาจารย์
อ่า นะครับจะปรากฏ นี่จะปรากฏเส้นนูนอยู่สองเส้นหนึ่งเส้นสองเส้นอยู่บริเวณนี้นะครับ หนึ่งเส้นสองเส้น เป็น question mark เนี่ย
อืม
มีแบบนี้จ่ายตังค์ได้เลยนะครับตำหนิครบ อ่าเหมือนที่บอกนะครับจ่ายตังค์ได้เลยตัวตัดค่อนข้างเรียบนะครับ นี่มุมนี้ก็เห็นชัดเลยนะครับหนึ่งบั้งด้านในอีกหนึ่งบั้งนะครับสองบั้งนะ อีกหนึ่งฝั่งไม่มีนะครับ ที่สำคัญนะครับอยากจะให้จำบริเวณนี่ใกล้ๆ จะมีขีดนะครับอยู่ระหว่างร่อง อ่า เขาจะมีติ่งยื่นออกมานะครับนี่ คมๆเลยนะครับอันนี้สำคัญเหมือนกันอยู่ในร่องนะครับ นี่ ตัวตัดจะอยู่มุมนี้นะครับบริเวณนี้ ไม่เข้าใจส่งรูปมาถามนะครับดูความคมชัดเป็นหลักนะครับด้านหลังจะมีรอยเนอะเนอะเนอะหน่อยนะครับนี่
ค่ะ
ผิวผิวพรรณวันนะอย่างเงี้ยก็จะออกเหลือบๆนิดๆคล้ายๆเหลือบน้ำมันก๊าซอย่างเงี้ยภาษาศัพท์เซียนนะเขาเรียกว่าเหลือบอย่างเงี้ยเหลือบน้ำมันก๊าซ
อืม ค่ะ อืม
เหรียญนี้ค่อนข้างเหรียญนี้ไม่ไม่ไม่ค่อนข้างสวยนะผมว่าน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ สวยมากเหรียญเนี้ย นะ จุดไข่ปลาเห็นป่ะบริเวณปลายยันจุดไข่ปลาสองจุดลืมบอกนะครับเนี่ยบริเวณเนี้ยจะมีจุดไข่ปลาคมๆอยู่สองเม็ด
ไหนนะ
หนึ่งเม็ดนี่หนึ่งเม็ดอยู่ในร่องนะครับ
อืม
อืม
มันเล็กมากเลยอาจารย์
มันเล็กมากครับพวกนี้ต้องลงกล้องเนี่ย
เล็กมาก
อ่ะเสี้ยนในร่องตัวหนังสือ ตัวหนังสือเป็นบล็อกเป็นแท่งนะครับ
อืม
พื้นผิวมีรอยเหนอะนะครับเนี่ย เห็นไหมบริเวณนี้มีขีดนะครับ นี่ จะมีขีดเป็นเส้นนูนขึ้นมานะครับมีทุกเหรียญ เป็นตำหนิในแม่พิมพ์นะครับ ไม่เข้าใจส่งรูปมานะครับเก๊ค่อนข้างดี
ค่ะ อืม นะคะ
เอาเรื่องเลยอ่ะ
ค่ะ
นะเผลอไม่ได้เหรียญรุ่นนี้
นะ <chuckles> นะ พระดังๆอย่างนี้เนี่ยก็เก๊เยอะเนาะอาจารย์
โอ้โหเก๊เยอะเลยไอ้ตัวเก๊เนี่ย
อา
มันจะรอยตัดมันจะเป็นซี่ จะเป็นซี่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 เลย
จะเห็นชัด
จะเห็นชัดเลย
อืม
นะครับ
แต่อันนี้เนี่ยจะเห็นเท่าที่อาจารย์บอก
จะค่อนข้างเรียบนะค่อนข้างที่จะเรียบนะครับ
อืม ค่ะ มีอยู่สองขีดมั้งที่อาจารย์บอกนะ
ใช
ที่ ที่ต้องคอยสังเกตใช่ไหมคะ
่ใช่ ต้องคอยสังเกตนะครับ
อืม นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์รัน แล้วก็ทีมงานพระเครื่องสุวรรณภูมินะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเบรกหน้านะคะ เดี๋ยวเปิดสายให้โทรมาพูดคุยกับอาจารย์รันนะคะ ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หกเจ็ดหกหนึ่ง
หกเจ็ดหกหนึ่ง
นะคะ หรือว่าส่ง เอส เอ็ม เอส มาค่ะ สี่ สอง สาม ศูนย์ เจ็ด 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 นะคะ มีคำถามอะไรตระเตรียมกันเอาไว้ได้เลยนะคะ หรือว่า เอ่อ เตรียมที่จะโทรก็เตรียมได้เลย
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าช้าเนี่ยไปอาจจะช่วงตอนท้ายๆชั่วโมงแล้วเนี่ยนะคะ เดี๋ยวอาจจะโทรไม่ติดนะคะ หรือว่า
ครับ
อาจจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอเปิดเข้าเบรกหน้าเนี่ยเตรียมกดเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ถ้าเกิดดูไม่ทันนะคะ ไปเปิดดูย้อนหลังกันได้นะคะ ในเพจ Facebook แล้วก็ใน YouTube กด subscribe เอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดฝากกดติดตามใน TikTok ด้วย เดี๋ยวให้อาจารย์พักดื่มน้ำแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ